เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Abyss of Dungeons นะครับผมก็เป็นเกมแนวคล้ายๆออกแนวกึ่ง Dark Souls นะครับ ขาย ไอ ดี ได้ขายบาทได้นะครับ ขายบาทคือขายทอง วิธีขายทองคือให้เพื่อนๆเข้าบอร์ดเกมพิมพ์ชื่อเกมใน Facebook เลยครับเอ่อกลุ่มผู้เล่นซื้อขายกลุ่มขายของอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปลองเล่นเกมให้ดูนะครับ ออกแนวกึ่งๆ Dark Souls นิดนึงนะ ก็ที่หมีลองเล่นมาหมีว่ามันก็ใช้ได้เลยอ่ะ เออ อ่า นี่เราเก็บของไปแล้วนะครับ อันนี้หมีเล่นสายธนูนะ <laughs> Double stun นี่มียกด้วยนะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ย อ๋อปาให้แตกนะครับ เพื่อจะได้เดินทางต่อไปนั่นเองนะครับ เราสามารถเก็บทองได้นะครับ เออ มันมุดลงไงวะเนี่ย อ๋อ มีคำสั่งก้มลงนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวเจอโจทย์ครับอย่างงี้ อ๋อ มีกับดักลงมาด้วยครับ อ๋อ เขาบอกว่าเราเราสามารถเอาโล่หรือเอาดาบบล็อกได้นะครับ แต่เราไม่จำเป็นเราสายทะลุ double stun นี่นี่นี่ double stun เอาชิบหายแล้วมันเข้ามาแล้วครับ อ้าว เรียบร้อย เออโถเฮ้ยเหมือนหมีจะโดนพิษอะไรไม่รู้อะรู้สึกว่าโดนกับดักครับเนี่ยไอดาบลงมาฟันเนี่ยเลือดลดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอจังหวะนิดนึงครับ เอ้ยเว้ยไปเร็ว วิ่งไม่ได้เหรอโอ้ย healing ครับ อ๋อ เราสามารถใช้ผ้าพันแผลได้เวลาเลือดไหลครับ โอเค อ๋อ เลือดค่อยๆเด้งนะ มันไม่ได้แบบกระโดดเด้งแบบพวบๆๆเลยอะอ๋อ กดค้างเปลี่ยนของได้ โอเคครับ แนวเดียวกับเกโกรี่อ่ะ เออ แนวเดียวกันเอ้ย อะไรวะนั่นอ่ะ Ranger จะใช้โลเพื่อหลบหลีก อ๋อ เรามีกิ้งหลบนะครับ เอาไงครับ สู้ไหมครับ นี่แน่ เปิดก่อนได้เปรียบครับ double stun เอ้ย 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 นี่ โอ้โห เนี่ยแหละสายธนูเนี่ยแหละครับ สบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยว skill หมดครับ เฮ้ย มันยิงยิงอ้าเอาโถเอ้ย จะมาสู้พลังของธนูเราได้เหรอ ตัวช่วยการควบคุมรับการช่วยเหลืออัตโนมัติ โอเคครับ รับทราบ เรียนรู้ไว้ อ๋อ ถ้ามันขวางตรงนี้เราก็ยกของบาร์ทิ้งนะครับ เพื่อจะเข้าไปเก็บของนั่นเองมา skeleton ขอธนูเด็ดๆหน่อย โอ้ ได้ธนูจริงด้วย เอ่อกางเกง อ๋อ เราสามารถหาของได้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นมาเป็นเครื่องหมายเขียวๆแปลว่าของดีกว่าเก่าแล้วกดใส่เลยครับ นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ เออตะกี้ตรงนี้เรายิงกันตาย รู้สึกสายธนูเล่นง่ายดีอ่าเราได้ถุงมือครับ โอเค ใส่โอซ่าเลย เออ เกมนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าตายแล้วของ drop หมดเลยเวลาสู้กับคนนะครับ ก็ระวังกันสักนิดนึงแล้วกัน อ่า อันนี้อะไรวะเนี่ย ศิลา อ๋อ ศิลาหลบหนี อ๋อ เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นประตูวามิติน่าจะกลับเมืองแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการทดลองเล่นนะครับผม ก็เขาก็จะมีสอนเราเล่นต่างๆ อ่าแล้วนี่มาอยู่ที่ส่วนในส่วนเมืองแล้วนะครับผม นี่เห็นป่ะเราสามารถกดเริ่มได้เลยครับ มันก็จะไป Goblin Cave นะครับ โอ้ คลังรวม คลังรวมน่าจะรวมของทุกทุกตัวให้เราใน ไอ ดี นะครับ อืม อ๋อ เราสามารถซื้อยาต่างๆได้นะครับ เอาเอาเลือดมาหน่อยครับ อ๋อ ขายอัตโนมัติ โอเคครับ อะไรที่เราไม่ใช้สามารถกดขายได้นะครับ โอเค ลุยครับ นี่กดเริ่มเลย มันก็จะเป็นแบบด่านแบบด่านไปมาเรื่อยๆอ่ะ เออ อันนี้คือด่านแรกของเรานะครับ เราลองลองดูซิ โอ้โห คอบบินเหรอ มีเนื้อเรื่องด้วยนะ โอ้ มีเนื้อเรื่องด้วย เหยื่อสดใหม่ชั้นดีเลยนะเนี่ย มันจับคนไปขายเลยวะเนี่ย เกมแม่งออกแนวเถื่อนนะ อ๋อ พวกพวกเรานะครับ พวกเรา <laughs> นึกว่าจะมาจับกูใช่ไหม โอเคครับ เขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอก นี่คือพื้นที่เริ่มต้น ด้านหน้าดันเจียนคือสิ่งที่เจ้าต้องไป โอเคครับ ได้เลย อะไรครับเนี่ย นี่กดนี่กระโดดด้วย กิ้ง เอานั่นนะเอาไว้หลบครับ เผื่อใครเข้าใกล้เรานะครับ คุณได้รับค่าสนะเติบโต อ๋อมี up status ด้วย โอ้โห เอาเรื่อง up status ได้ด้วย กดอะไร up อะ ค่าการตัวละครตัวละครอยู่ไหนวะ อ๋อ มันให้เราไปเตรียมตัวคุยของในเมืองก่อน อ๋อ มันก็จะเป็น dungeon อย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆนะ ตรงไหนที่เราที่เรายังไม่ไปก็แปลว่า อ้าว นี่คือต้องยิงมันใช่ไหมเนี่ย แล้วก็บินคุง ก็บินคุง อุ้ยยิงโดนโล่ ถ้ายิงโดนโล่คือไม่เข้าครับ เออ มันก็โง่ให้เรายิง เออ สายธนูสบายดีว่ะ เออ เดี๋ยวดูดิ เอาแบบ ร้อยหลา โดนด้วยระยะไกล เออ เอาดิ อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆนะครับ ความแม่นหน่อย เออ ถ้าโดนยิงหัว damage เพิ่มไหม อุ้ย โดนยิงหัว damage เพิ่มครับ เออ เอาดิ เออ โอ้โห สายธนูมันสบายจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย หมายถึงสบายหาเงินแล้วนะ ถ้า พี วี พี น่าจะลำบากนิดนึงครับ น่าจะโดนเขาไล่ <laughs> ทุบ แต่ถือว่าใช้ได้เลยนะเกม เอาเรื่องเลยนะ เออ สำหรับคนที่แบบว่าชอบแนว Dark Souls น่าจะต้องแบบ ใช้ได้เลยอ่ะ ขอเปลี่ยนเลยครับ อะไรที่กดเป็นขึ้นสีเขียวแปลว่ามันบวกครับ อะไรเนี่ยจุด save เหรอ สวดภาวนาเพื่อเพิ่มพลังโจมตี อ๋อ โอเคครับ เพิ่มพลังดีเลยครับ สายธนูยิงไกล น่าจะมีวิ่งหน่อยแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห พื้นขาวแบบนี้มัน Dark Souls ชัดๆเลย เอ้ย เฮ้ย ธนูแม่งโกงว่ะ ยิงข้ามเข้าไปได้ด้วย ยิงข้ามหมอกได้ด้วยนะครับ โอ้โห สบายเลยกู ที่ถูกเลยนะหนู <laughs> สบายเลยครับ อย่างงี้ เอาหัวกระบาลเข้าไป นี่ไง ไม่ต้อง double stun โอ้ตัวนี้แม่งถึกว่ะ วันนี้ถ้าเราเข้าไปแรกกว่าจะยิงตายใช้เวลาอยู่นะเนี่ย โอ้โห สบายเลยชีวิต ขอของหน่อยครับ ขอบคุณครับ ดีเลยครับ เหรียญ เดี๋ยวผมจะเอาไปซื้อของครับ ขอบคุณครับ เออ เป็นแนวที่แบบ มันไม่ค่อยมีแนวนี้เล่นนะ เออ แต่มันสนุก อันนี้มีเล่นในมือถือนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเล่นให้สนุกจริงมีแนะนำว่าให้ไปเล่นในคอมดีกว่าครับ น่าจะเหมาะกับการเล่นแนวอย่างนี้มากกว่า หรือต่อจอยสติ๊กได้ เกมจ่อต่อจอยสติ๊กได้นะครับ แต่นี้หมีก็ใช้การเล่นมือในเล่นมือถือเอาเนี่ยแหละ แตะเล่น เออ มันก็เล่นได้นะ อะไรวะเนี่ย เสียงรอบข้างอย่าลืมฟังเสียงรอบข้างอ๋อ อ้าว แล้วยิงอย่างนี้มันก็รู้ว่าดิ นั่นไง ภาพแล้วทำยังไงเนี่ย อ้าว ยิงโดนด้วยเว้ย โอ้โห สบายจริงๆเลยนะ <laughs> โอ้ ชีวิตนักธนูดีๆ อัน อันนี้ อ้าว ยิงเขาตายหมดแล้วนี่ โอเค ต้องยิงเขาด้วยเหรอ อ๋อ มันจะสู้กับเราปะเนี่ย ไม่เข้าใจ ทำลายไม้กระดานเหล่านี้ไปดูกันเถอะ อ๋อ โอเคครับ แล้วทำลายไม้กระดานยังไงเนี่ย ธนูยิงได้ไหม อ๋อ ได้นะครับ แต่จริงๆเราเปลี่ยนดาบเลเปียตรงนี้ได้นะ เห็นไหม เป็นไรปะครับคุณ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ช่วย โอ้โห โอ้โห อะไรวะ อุตส่าห์ช่วย หน่อยแน่ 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 โอ้โห เราอุตส่าห์ช่วย แม่งธนูปากกลางกระบาลกูเลย อ้าวโหหวานเจี๊ยบโอ้ยธนูบอก damage ด้วยขอบคุณมากครับโอ้โหงี้ผมจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกนะครับ ไอเราก็นึกว่าเขาจะโดน Goblin Slayer จะโดนโซมแล้วเนี่ยเราก็อุตส่าห์เข้าไปช่วยอ้าวโธ่เอ้ยเป็นคนดีไม่ได้เลยเกมนี้ มีถ้ามีวิ่งจะจ้าบมากเลย แต่เกมนี้ไม่เหมาะกับวิ่งหรอกหมีว่ามันต้องค่อยๆไปอย่างเงี้ยแหละถ้าวิ่งเดี๋ยวมีเสียงเดี๋ยวโดนลุมนะครับ ถือว่าสนุกนะเออถือว่าใช้ได้เลยอ่ะเออค่อนข้างดีเลยอ่ะอันอันนี้แบบเรายังไม่ได้เจอบอสเอ้ยอะไรวะ โอ้ยมีมิกมีมิกกระตีนกันลบเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ต้องโจมตีด้วย double stun ครับ double stun ไอชิไอชิไอชินี่ double stun เราตายอย่างวันนั้นอ่ะตายแล้วใช่ไหม เอออ๋อยิงมันตายก่อนจะได้ของครับส่วนใหญ่ของได้จากพวกกล่อง mimic มักจะดีนะ โอ้โหนี่มันแนว Dark Souls ชัดๆเลยมีกล่อง mimic กินหัวคนด้วยเอาลือเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ปลอดภัยแน่นอนยิงแม่งก่อนเลยใส่ก่อนได้เปรียบครับนั่นไงโอ้โหเพื่อนๆธนูสบายชิบหาย <laughs> ชีวิตดีๆต้องทักธนูเลยนะครับ ถ้าเราไม่โดนลุมแล้วก็ ไม่ตายแน่นอนอะ อะไรวะนั่นอะ ยิงก่อนได้เปรียบ ดูลูกธนูด้วยนะครับลูกธนูเอ้ยโอ้โหกองใหญ่แบบนี้มันมีมิกมาวะเนี่ยชักกูอ่อนนั่นน่ะเฮ้ยกระโดดตีลังกาหลบ double stun สวนไปเอ้ยชิดนี่อะไรครับเออถอยยิงได้โอ้สบายเลยเล่นอาชีพนี้บอกเลย อันนี้มีเล่นมีมีเล่นคนนะมาเออคนแต่เป็นสายธนูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนอ้าวผ่านด่านแรกเขาเหรอเนี่ยโอ้โถเอ้ยไม่ได้โดนเลย อ้าวมีคนมาเข้าหลังเราอ้าวล่อกูอีกเอออ้าว what the อ้าวโอ้มันเอากล่องล่อเราว่ะ อ๋อเราขโมยของแต่ไม่ได้ฆ่าเราใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยครับ ช่างเป็นคนดีมากเลย <laughs> บอกโลกโลกนี้โอ้โหมันขโมยของเราหมดอ้าวเราตายไปแล้วนี่หว่าโอ้ ความตายไม่ใช่ <laughs> ครับความตายคือการเริ่มต้นใช่ไหมหมีท่องคำนี้มาเบื่อแล้ว อ้าวเปลือยเลยกู การตายแล้วบอกมาโจรนั้นไม่ใช่เรื่องน่าอายอ๋อคือเราคือเราเข้าไปเล่นตามดันนี่ก็อาจจะมีคนมาลอบฆ่าเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เห็นไหมอย่างที่มีบอกครับตายแล้วของหายหมดเลยนะครับเราสามารถกลับไปดูได้ไหม การหาจากอุปกรณ์อ๋อ อ๋อเขามีของให้เราด้วยนะครับ โอเคครับก็ของชุดเดิมนั่นแหละ โอเคครับขอบคุณมากครับอ๋อเขาบอกบอกว่าถ้าจะเข้า dungeon ให้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมไปปาร์ตี้ดัน dungeon นะเธอโอเคครับขอบคุณขอบคุณมากเลย อ๋อ ถ้าเราเป็นมือใหม่นี่ solo dungeon party dungeon ครับ นี่เราก็หาคนเข้าไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเออคลิปแรกแล้วกันนะครับสำหรับเกม Abyss of Dungeon นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกมากเลยนะ เออ เป็นแบบแนวแบบเขาทำไม่เหมือนใครดีอะ เออสามารถขายทองได้นะครับ เพื่อนๆไปพิมพ์ชื่อเกมใน Facebook เลยครับ มันจะมีกลุ่มซื้อขายอะไรแบบนี้มีเห็นมีคนรับทองอยู่ก็ลองไปขายได้ ก็เผื่อใครจะหารายได้หรือว่าทำ ไอ ดี ของแน่นๆ อะไรแบบนี้อัพ skill level สูงๆ ก็สามารถไปขายได้นะครับ ประมาณนี้ อ่าแล้วเจอกันนะครับ ลองดูครับเกมแนว hardcore เหมือน Dark Souls เด้อ